สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะมาทำขนมปังกรอบเนยกระเทียม แล้วก็ขนมปังกรอบเนยน้ำตาลงานะคะ ขั้นตอนแรกก็จะมาตัดขนมปังค่ะ 1 แผ่นตัดได้ 4 ชิ้นค่ะ ตัดแล้วนำเข้าเตาอบครั้งแรกค่ะ ให้ขนมปังกรอบนะคะ ไล่ความชื้นนะคะ แต่ไม่เอากรอบมากนะคะ เอาแบบพอไล่ความชื้นแล้วก็แข็งๆกรอบนะคะ จากนั้นก็นำมาพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เราจะไปทำในส่วนของเนยตัวทานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เนย 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัม ออริกาโน่ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นเนยจืดเติมเกลือนิดหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเนยเค็มแล้วไม่ต้องเติมเกลือค่ะ กระเทียมสับนะคะ 20 กรัมค่ะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็นำมาทาขนมปังแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ เอาที่ 150 องศาไฟบนล่างนะคะ ประมาณ 15 นาทีหรือว่าคอยสังเกตดูหน้าขนมนะคะ ถ้าเกิดทำกลางวันสามารถนำขนมปังของเราไปตากแดดให้เขาแข็งไล่อากาศได้ค่ะ ก็ประหยัดพลังงานไปนะคะ แต่ว่าถ้าทำกลางคืนจะต้องมีการอบ2ครั้ง ครั้งแรกก็คือนำขนมปังไปอบก่อน นำออกมาแล้วก็ทาเนยค่ะ ตัวเนยกระเทียมนะคะ ก็ทาไปเลยค่ะ ส่วนผสมที่ส้มบอกไปในเบื้องต้นนะคะ ปั่นทั้งหมดรวมกัน จากนั้นก็นำมาทาขนมปังค่ะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ เรียงใส่ตะแกรงนะคะ เต็มตะแกรงแล้วเราก็เอาขึ้นไปอบค่ะ ขนมปัง1แถวของส้มนะคะ จะทำได้อยู่ที่ 20 ถุงพอดีค่ะ ใส่ถุงหนึ่งก็คือ 6 ชิ้น ขายถุงละ 10 บาทค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียงไปเลย เวลาขนมปังของเราได้ที่แล้วนำออกมา แล้วก็ผึ่งไว้ในตะแกรงนะคะ ให้เขาเย็นสนิทก่อนที่จะแพ็คค่ะ ขนมปังกรอบเนยกระเทียมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของส้มที่ขายดีนะคะ ก็ได้รับความนิยมนะคะสำหรับคุณลูกค้า เมื่อเห็นขนมปังกรอบเนยกระเทียมก็จะจับจองเลยค่ะ คนละ2ถุง3ถุงนะคะ แป๊บเดียวหมดค่ะ วันนี้ก็เอาใส่บาตร4ถุง เหลือไปขายที่ทำงาน 16 ถุงนะคะ ในวันนี้เราก็จะมีรายได้เสริมเข้ากระเป๋าที่ 160 บาทนะคะ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้1,000กว่าบาทอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาช่วยเหลือจุนเจือค่าใช้จ่ายของเราได้ค่ะ ขนมของส้มจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเราเป็นกลุ่มเดิมนะคะ เราจะต้องมีหลากหลายเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ บางคนขนมตัวนี้เขาไม่กินเขาก็จะไม่ซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าด้วยความเกรงใจเราก็จะต้องซื้อทุกวันก็ไม่ใช่นะคะ วิธีทำขนมปังเนยน้ำตาลนะคะ ก็นำขนมปังที่เราอบกรอบแล้วนะคะ ไปทากับเนยนะคะ เนยเป็นเนยที่ทิ้งไว้ให้นิ่มๆนะคะนำมาทาเลย จากนั้นเราจะมีน้ำตาลซึ่งโรยด้วยงาดำงาขาวแล้วนำเข้าไปคลุกเลยนะคะ แล้วก็นำเข้าไปอบค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็สุกแล้วนำออกมาแล้วก็วางไว้ให้เย็นก่อนนำไปแพ็คใส่ถุงนะคะ ลองทำดูนะคะ หรือว่าขี้เกียจทำก็อุดหนุนส้มได้ค่ะ ถุงละ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ